นะคะ ที่จะเป็นเจดีย์ขาวๆอยู่ด้านบนนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่วัดเฉลิมพระเกียรตินะคะ หรือว่าวัด พุทธบาทสุทธาวาสนะคะ ที่จะมีเจดีย์ขาวๆอยู่บนภูเขานะคะ ทีนี้รถนะคะ รถเก๋งหรือรถใดๆเนี่ยไม่สามารถขึ้นไปจน กึ่งกลางของบนยอดเขาได้นะคะ จะต้องซื้อตั๋วมันจะคล้ายๆกับที่จันทบุรีอะค่ะ ซื้อบัตรกันก่อนนะคะ เขาขายอยู่ที่ เก้าสิบ บาทขึ้นลงนะคะ แล้วก็เด็กเนี่ยก็มีอัตราเด็กนะคะ ดังนี้ นี่เลย เด็ก อ่านี้นะคะ เราก็ได้ตั๋วมาแล้วนะคะ
โควิดนะเขาจะให้ลงทะเบียน
อ๋อได้ค่ะ อ่า ลงทะเบียนตรงนี้ แล้วก็ดอกไม้ธูปเทียนแล้วแต่บูชานะคะ ข้างบนไม่มีนะคะ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถกันนะ นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดรอขึ้นรถนะคะ แล้วก็ตอนนี้รถเราก็มาแล้วนะคะ เขาก็จะมี บันได บริการนี่ เราไม่ต้องแบบปีนนะ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนเลยค่ะ
แน่นอนค่ะไม่มีใครเดินมาได้แล้วค่ะ ไม่มีรถ
อืม ขึ้นต่อค่ะ ไปไป กำลังไต่ขึ้นเขาอยู่นะคะ ตอนนี้
แต่พอมองลงไปเนี่ยโอ้โหเมืองเพียบ
ตอนนี้นะคะ ตอนนี้ก็ถึงจุดที่รถจอดเรียบร้อยแล้วนะคะ บันไดก็มารอแล้วนะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะอ่าแม่ลงก่อน
แม่ลงก่อนเลยแม่ลงก่อน
อืม
ขึ้นเขาทำธุระส่วนตัวก่อนนะครับ น้ำอยู่ใต้ศาลามีจุดนี้จุดเดียวนะครับ
เจ้า โอ้
ห้องน้ำมีจุดเดียวเหรอคะ
ครับ
โอเค
เขาเดินตามทางไปเลยนะครับ
ค่ะ
สี่สิบเมตรซื้อน้ำดื่มไปด้วยนะครับ
สองร้อยสี่สิบเมตรเหรอ แปดร้อยเหรอลูก แปดร้อย อ๋อ แปดร้อยสี่สิบเมตรนะคะ เดินขึ้นไปนะ เขาก็จะมีรอยพระพุทธบาทนะคะ ด้านซ้าย ไปทางด้านซ้ายนะ แล้วก็จุดชมวิวเมืองปานนะคะ ส่วนสุขาเนี่ยก็คืออยู่ด้านใต้นี้นะ
โอ้ วิวดีปานั่งนี่
เดี๋ยวส่งป๊าป๊านั่งรอก่อน
เย็นชู่ๆอ๋อ
นั่งรอก่อน นะ นี่วิวดีมาก
ถ่ายให้หน่อยนะเดี๋ยวถ่ายตอนนี้
เจดีย์ลอยฟ้ายอด ยอดดอยพระบาทนะคะ ไปทางนี้เดี๋ยวเราไปกันนะ
มีน้ำมะพร้าว
ที่นี่นะคะก็จะมีพวกอิตาเลียนโซดา น้ำผลไม้นะ แล้วก็มีกาแฟด้วย ร้อนสามห้าเย็นสี่สิบนะจ๊ะ อ่ะ ถนนก็โอเคนะคะ เดินขึ้นมาแล้วก็ทีนี้จะถึงจุดที่เราจะเจอของจริงแล้ว นะคะ คือเดินขึ้นบันไดไปตามบน ยอดเขานะคะ เพราะว่าเจดีย์อยู่ด้านบนนะ อืม ประมาณแปดร้อยกว่าเมตรนะคะทุกคน ไม่ต้องวิ่งหรอกลูกค่อยๆเดินไป โอเค ให้กำลังใจกันด้วยนะ ใครเคยมาแล้วกดหนึ่งให้หน่อย
เดี๋ยวไม่ไหว
<laughs> กดหนึ่งใต้คอมเมนต์มานะคะ อันนี้มีจุดให้พักเป็นระยะนะคะ ดูค่ะ เห็นแค่บันไดก็ต่อแต่แล้วอะค่ะ คุณผู้ชม ไปกันต่อเลย รุยรุย และแล้ว เราก็ถึงเส้นชัย ผู้พิชิตยอดเขาสำเร็จท่านคือผู้ชนะ และบารมีสูง เย้ ไปค่ะ เดี๋ยวเรา ขึ้นไป สักการะกันเนาะ
ไปด้านบนสูงนู่นดิที่เป็นเสาภูเขาทองนั่นน่ะ
สูงมากเลย ใครขาสั่น
โหไม่เห็นเรามาเลยอ่ะ ไปละไปต่อ
ไปค่ะ
บอสไปไหนอ่ะ
พอแล้วลูก ค่ะ <laughs> นี่คือจุด ชมวิว เจดีย์อธิษฐานจิตอายุยืนนะคะ ศาลาปฏิบัติธรรมด้านนี้ แล้วก็ ตรงนี้ก็เป็นหอระฆังนะคะ ระฆังที่อยู่ด้านบนเขานะทุกคน โอ้โห บุญบารมีสูง นี่ค่ะ นี่คือ เมืองปานนะ วิวสวยมาก แล้วเราก็ต้องขึ้นต่อไปอีกนะคะ เพื่อที่จะให้ไปเห็นเจดีย์ขาวๆนะคะ นี่เราก็ต้องขึ้นบันไดนี้ไปอีกนะทุกคน ไป ตอนนี้นะคะเราก็ขึ้นมาถึง พระบรมสารีริกธาตุเรียบร้อยแล้วนะคะ ดู บริเวณยอดวิวนะคะ ที่เรา ศรัทธาแรงกล้าที่จะมาถึงนี่เลย และด้านโน้นนะคะ จะเป็นเจดีย์สีขาวๆนะคะ เห็นไหมคะ อยู่บนยอดเขาเยอะแยะเลย แล้วเราก็มาตีระฆังตรงนี้นะคะ เพื่อเป็นสิริมงคล เห็นไหมคะทุกคน ด้านนู้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิวเมืองปานจังหวัดลำปาง